ฮะ อะไรนะ NL โชว์แบ็กลอกแน่นครึ่งหลังรับเหมาคึกคัก
NL บอสใหญ่คุณสรันโลดเลิศจันยา ไตรมาสที่ 2 ปี 2567 ระบุมีงานรอเซ็นสัญญาอีกหลายโครงการ และเดินหน้าลุยประมูลใหม่เพิ่มต่อเนื่อง 4,000 ถึง 5,000 ล้านบาท ครอบคลุมหน่วยงานเอกชน หน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ พร้อมประเมินทิศทางครึ่งปีหลัง ผลงานธุรกิจรับเหมาก่อสร้างคึกคักขึ้น หลังภาครัฐอนุมัติงบประจำปี
ในส่วนของตัวราคา NL ตอนนี้ตั้งแต่เข้าตลาดมาถือว่าเป็นแนวโน้มลง และหลังจากที่หลุดจุดต่ำสุดที่2.30 บาท ตอนนี้ก็ลงมาที่1.78 บาท 1.80 บาท ซึ่งแนวรับ 1.8 ยังไม่สามารถที่จะเกิดการรับอยู่นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะลงต่อมีสูงมาก ตัวนี้อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนจนกว่าจะเจอจุดต่ำสุด ซึ่งการที่จะเจอจุดต่ำสุดได้ เราต้องอาศัยแนวรับ 1.6 1.4 1.2 สักแนวหนึ่งเพื่อเกิดจุดกลับตัวขึ้นมาให้ได้ ถ้าเกิดจุดกลับตัวได้โอกาสที่ตัวนี้จะเปลี่ยนไปขาขึ้นถึงจะมี แต่ถ้ายังไม่เกิดจุดกลับตัว หรือยังกลับไปยืน2.30 บาทไม่ได้ตัวนี้มีโอกาสที่จะลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะหลีกเลี่ยงรอให้เกิดจุดกลับตัวก่อนค่อยเข้ามาดูอีกทีนึง อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ